พวกสารเคมีคือในระยะที่บอกว่าปลอดภัยช่วงนี้เรามีการเก็บเกี่ยวกล้วยเราก็จะไม่ใช้สารเคมีแล้วถ้ามันจะเป็นจริงค่อยใช้แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเราเก็บเกี่ยวตลอดอย่างแปลงเนี้ยเราสามารถเก็บเกี่ยวได้ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์เพราะว่ากล้วยอ่ะมันจะออกไม่พร้อมกันเราก็เลี้ยงหน่อเงี้ยตามระยะอายุของเขากล้วยเราไม่สามารถที่จะตัดพร้อมกันได้เหมือนปลูกทีไร่หนึ่ง300 ต้นเราไม่สามารถตัดพร้อมกัน300 เครือได้มันจะมีอายุของเขาอาจจะสลับกันอาทิตย์ละครั้งรอบๆรอบๆอย่างเงี้ยครับเราเลี้ยงหน่อเงี้ยหน่อยิ่งไม่เสมอใหญ่แต่เราก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ทุกอาทิตย์และมีขอบในการเก็บเกี่ยวทุกอาทิตย์เงี้ยครับอันนี้ที่เราห่อฟอยล์ที่ว่าบอกป้องกันคือเรื่องแสงแดดในการส่องถึงกล้วยทำให้ผิวกล้วยไหม้แล้วก็ป้องกันเรื่องแมลงอันนี้กล้วยเราก็คือพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วอันนี้ทรงนี้เก็บเกี่ยวได้แล้วดูลักษณะลูกอันนี้คือหวีล่างตีนเต่าอันนี้ก็มา2 โลกว่าที่เราบอกว่าตีนเต่าแล้วก็ตัดเนื้อตีนเต่าออกนะครับอันนี้คือเนื้อตีนเต่าที่ตัดทิ้งแล้วมันทำให้ลูกสวยลูกใหญ่ลูกยาวเลยอย่างเงี้ยลูกก็ประมาณ1 คืบแต่ถ้าเกิดด้านบนลูกก็จะเกินคืบจะใหญ่ลูกจะเลี้ยวใหญ่สวยเนี่ยผลของการที่ว่าเราตัดตีนเต่าแล้วก็หวีที่เหนือตีนเต่าหวีหนึ่งตัดทิ้งไปทำให้ทรงมันสวยลูกจะยาวใหญ่ครับ